ซิหลงเดิมอยู่กับเอียวฮอง แต่เมื่อถูกชักชวนให้ฆ่านายไปเข้ากับโจโฉ เขากลับปฏิเสธ ไม่ทรยศต่อผู้มีพระคุณ เป็นคุณธรรมที่ยากจะหาผู้ใดเสมอ ต่อมาจึงสมัครใจเข้ารับใช้โจโฉด้วยความจงรักภักดี เขาเป็นนักรบผู้กล้าหาญ ถนัดใช้ขวานใหญ่ ยิงเกาทัณฑ์แม่นยำยากจะหาคู่เปรียบ มีสติปัญญาทางการศึก เคยเสนอแผนยุทธอ้อมตัดเสบียงม้าเฉียวที่ด่านตงก๋วน จนช่วยให้โจโฉพลิกชะตาศึกได้สำเร็จ ซิหลงยังมีความผูกพันเก่ากับกวนอู ทั้งสองยกย่องกันแม้อยู่ต่างฝ่าย แสดงถึงน้ำใจนักรบ เต็มไปด้วยคุณธรรม บั้นปลายชีวิต เขาถูกเกาทัณฑ์ยิงที่หน้าผากในการศึกกับเบ้งตัด แม้ยังพยายามถอยทัพ แต่สุดท้ายสิ้นชีพด้วยบาดแผลนั้น รวมอายุได้ ห้าสิบเก้า ปี ซื่อสัตย์ต่อคุณธรรม กล้าหาญในสนามรบ คือชื่อเสียงที่ตราตรึง ซิหลง แม่ทัพผู้ภักดีแห่งวุยก๊ก